แบทแมน เอ้า แล้วแม่จะกลับบ้านยังไง ฮะ กินเสร็จนอนบนหลังคารถ เอาเอาเอา เนี่ยสงสัยจริงๆเลยอะสงสัยมากเลยว่าแล้วแม่จะกลับบ้านยังไง ฮะ ให้กลับยังไงอะดูดีดูทำหน้า ก็นี่หลังรถแม่ แม่จะกลับบ้าน ลงไหมอ่ะฮะ เอ้าทำไมอะคราวนี้เอาเอา เอาเร็วเร็ว ย้ายที่นอน ย้ายที่นอนแล้วไง ไม่น่าใช่ <laughs> แบทแมนมันไม่น่าใช่นะ เอี้ยวไปเอี้ยวมา <laughs> ฮะ ยังไง พรุ่งนี้จะออกใช่ไหมคันนี้ ใช่ปะ ถ้าออกไปเลยปะไปอยู่ด้วยปะ